เฌอเบ็ทพาเนี่ย ค่ะเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เราจะมาซื้อน้ำให้อากงกันนะเพราะว่าเรื่องที่ไม่ได้กินน้ำเพราะว่าแผ่นดินไหวโดดลงมานะคะก็เลยกงน้ำพังเลยเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำให้อากงกัน
นี่ใช้บัตรอะไรใช้บัตรอะไร
ซื้อน้ำแพ็ค
บัตรของ
นู่นคือ อ๋อพิธี
ที่เติมน้ำมันค่ะ
แบ็คการ์ด
อ่า ซื้อน้ำ
แล้วเมื่อกี้พูดอะไรรู้เรื่องกันไหมน่ะ
อ่าพ่อเอ็มอธิบายใหม่
ก็คือวันนี้เราจะ ซื้อน้ำไปให้อากงนะครับผมอากงกับย่าเพราะเขาไม่มีน้ำกินเพราะว่าเครื่องกรองน้ำมันพังแผ่นดินไหวทำให้ท่อแตกระเบิดไม่มีน้ำกินต้องกินน้ำก๊อกมันไม่ดีต่อสุขภาพเราต้องไปซื้อน้ำไปดูน้ำข้างในกันว่าราคาเท่าไหร่ถูกไหม
ออมเล็ตวันนี้มาซื้ออะไรคะ ซื้อน้ำให้กงแล้วก็แม่อูจะให้ออมเล็ตหยิบขนมด้วยหนึ่งชิ้น โอเคไหม
อ่า
หมด
ไม่มี หมดทุกสาขามีโค้กอย่างเดียวเหรอครับ
อ่าแล้วเรา
วันสุดท้ายแล้วเปลี่ยนน้ำเป็นโค้ก
อันนี้ใครจะกิน ให้อากงไหม
เอาได้แต่โค้กใช่ไหมครับ
เอาไหมเอาไหม ให้อากงหรือว่าออมเล็ตกินเองดี
ให้เราทางทางอากงทางออมเล็ต
ไปเร็วซื้อขนมก่อนดีกว่า
มันมีแต่น้ำแบบ
แต่พ่อเอ็มจะซื้อเป๊ปซี่ให้นะ โค้กให้นะลูก
นี่แม่โอ้ยยก
ไม่ไม่ใช่
แก่เขาไปกินน้ำเป๊ปซี่กันหรอก
เออ เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเขาต่อแล้ว
เพราะโต โต
ตอนนี้ลูกอุ้มเฉิดไม่ไหวอ่ะ
เพราะอะไรคะ
ไปก่อน
ภารกิจล้มเหลว
เอาไงดีพ่อเอ็ม
ภารกิจล้มเหลวต้องไปหาซื้อที่อื่นไปก่อนสักสองแพ็ค แล้วก็เปลี่ยนจาก โควต้าน้ำเปล่าเป็นเป๊ปซี่สิบขวดร้อยสามสิบถูกมาก
เหลือขนม
ไม่พ่อเอ็มก็เอาเป๊ปซี่ไปให้หมดเลย
ได้
เดี๋ยวไปฝากอากงด้วย
ได้
โอเคไป ภารกิจของเราวันนี้น้ำไม่ได้นะคะ
ไม่รู้มีเงินสดไหมสแกนไม่ได้ ไปนับเหรียญในรถไหม
เท่าไหร่อ่ะพ่อเอ็ม
ร้อยสามห้า
อืม
น่าจะพออยู่
พออยู่มั้ง ตังค์ไม่มีอีก เอาขนมเนี่ยเบกเกาเด็กก็อดอะดิ
น้ำขวดตัด
เนาะ อันนี้คือร้อยสามสิบเองเหรอบอก
ร้อยสามห้าเอาออกสองขวด
อ๋อเหรอ พ่อเอ็มเอากระเป๋าตังค์แม่อูมา น่าจะมีมั้ง นี่นะคะ เราก็จะได้เป๊ปซี่ให้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตนะคะหนึ่งลัง ออมเล็ตกับเฌอเบ็ท แบ่งให้อากงไหม
ฮะ
แบ่งให้อากงด้วยไหม
เป็นค่ะ
แน่ใจนะ
แต่แต่ค่ะอากงไม่กิน
อากงนี่นะจะไม่กิน ลองถามใครๆดูก็ได้ลองถามพ่อเอ็มนะว่าอากงกินไหม
แต่หาปลา ยิ้มยังถึงจะที่อยู่บ้านเลย
เยอะไหมเยอะไหม
สไปยังมีอ่ะ
จริงเหรอ อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย พ่อเอ็ม ได้ยัง ขโมยตังเก่งพ่อเอ็มเนี่ย โอ้ขโมยตังเก่งมาก
เปล่าก็ไม่ได้โอ้เปิดคลิปอย่างดี
เฌอเบ็ทกับออมเล็ตก็ถามว่าพ่อเอ็มอ่ะ ไอ้ไม่ให้พ่อเอ็มอากงอะกินน้ำเป๊ปซี่เป็นไหม
โบของชอบเลย
ออมเล็ตบอกว่าตอนสไปยังมีเลยเป๊ปซี่
เนี่ยจริงๆเรามาเอานี้ไง เนี่ย
อืม
เราได้ห้าสิบแต่เราต้องเปลี่ยนเป็นนี้คือถ้าเราห้าสิบเราก็จะน้ำสิบแพ็คเลย
อืม
ในราคาที่ถูกมากแพ็คละยี่สิบห้าบาท
อาจจะหมดเอ็นห้า ไอ้ช่าง
แต่วันนี้วันสุดท้ายนะ
อ่า
และขนมได้ไหม
โอ้บัตรแดงเลย
ให้น้องเฌอเบ็ทไง
ที่เป็นของบัตรแดงเลยครับ
อืมหมี่เปื้อนมาแล้ว
โอเคค่ะ
นี่ครับบัตรรถทุกเดือน
ต้องออกสองขวดใช่ไหมแล้วออมเล็ตกับเฌอเบ็ทได้หนมไหมลูก ตังค์ไม่พอเหรอ เดี๋ยวให้พ่อเอ็มพาไปเซเว่นบอกเขา ไปไปบอกพ่อเอ็มว่าซื้อขนมให้หน่อยเซเว่นเดี๋ยวเราแวะเซเว่นดีกว่า โอเคไหม
เปลือกก็ดี
ไม่พอลูก สแกนไม่ได้ ค่อยไปกัน
ให้พ่อเอ็มพาไปเซเว่น ตกผมอะไรลูกเปียกจ้ะผมผมลูกเปียกจ้ะ
ร้อนเหงื่อแตก
อยู่ที่บ้านร้อนพ่อเอ็มไม่เปิดแอร์ให้ลูกดื้อหัวเหอเปียกหมดเลย
วันนี้ใส่เสื้ออะไรเนี่ยเหมือนไม้กระดานเลย
ไป วันนี้ หมายถึงตัวตัวลูกอะเหรอสวยจะตายวันนี้ออมเล็ตสวยมาก
แล้วหนูล่ะ
สวยสุดๆใครเอากระเป๋ามาให้
น่ารัก
เสื้อใหม่เขาจะเอามาเมื่อไหร่
เอาจะหมดเอ็นค่ะ
ได้
ไอ
อ่ะเอาไปกับเธอไปช่วยกัน
มาอยู่
เอาไปกับเธอไปช่วยกัน
เป็นอะไร
ช่วยกันด้วยช่วยกัน ไป
ทำไมถึงสองขวดอะ
ไป
อันเนี้ยปกติเราซื้อขวดเท่าไหร่พ่อเอ็มยี่สิบบาทป่ะ
ตกยี่สิบห้าบาท
ถ้าแตกทำไงเนี่ยพ่อเอ็ม
ไม่แตก
เฮ้ยระวัง
ไม่เอาพ่อเอ็มหวาดเสียวว่าคือ
ช่วยกันดิเป็นภารกิจแล้วนะเนี่ยแล้วตกโอด
ถ้าตกคืออดกินนะลูก โอ้ยลำบากจังเลยพ่อเอ็มนี่ ลำบากจังเลย
ไม่ไหวแล้ว
พ่อเอ็มไม่ไหวแล้ว
คนเดียวคนเดียว
ปล่อยดิ ปล่อยดิ
ปล่อยได้ไงน้องเฌอเบ็ทไม่เอา ไม่เอา
เอาเลยลองปล่อยดิ อ้วน
อุ้ย อุ้ยป้าไม่เอาอย่าให้ลูกยกแบบนี้ไม่เอา อย่าเหยียบน้ำลูก
อ่ะโอเค จากน้ำเปล่า กลายเป็นเบาหวาน ไปเดี๋ยวเราไปให้อากงกันครับ
บาย
ตอนนี้ถึงบ้านอากงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปฝากอากงกันมีซาลาเปาให้กินด้วย
ว้าวแต่ตอนนี้
แต่ไม่รู้ว่าปิด
อากงไปไหนอ่ะ
บ้าน
นอนไปแล้วมั้ง ไปตามเร็ว
เราไปก่อน
เอาเน็ตเปิดเลยค่ะถามพ่อเอ็มว่า
เปล่า
พ่อเอ็มจะเอาน้ำให้อากงหมดเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อยากได้สองขวด
แบ่งๆไปก็ได้เขากินเยอะไม่ได้หรอก
อ่ะ
แม่ลงมาเดี๋ยว
อ่ะออมเล็ตหยิบน้ำไปให้อากงออมเล็ตจะให้อากงกี่ขวด
ขวดเอามือของแค่สองขวด
เอาสองขวดเองเหรอ นู่นนู่นนู่นเห็นอากงแล้ว เห็นอากงเปิดไฟแล้ว เอา เอาลูกเร็ว ทำดีๆ
โอ้ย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 
มาแล้ว
แม่อูจะเอาซาลาเปามาฝาก อากงด้วยนะคะ เออ แล้วก็มีอันนี้ด้วย สรุป ออมเล็ตเอาไปให้กี่ขวดเนาะพ่อเอ็ม
ยกไปหมดเลยเดี๋ยวเราค่อยแบ่ง
อ่ะ อันนี้มาให้แม่
เอาเดินเข้ามาเลย
ไปบ้านอากงกันนะคะ เราเจออากงแล้วนะคะ อากงกำลังเก็บของนะคะ ส่วนย่าก็กำลังอาบน้ำอยู่
ย่าอาบน้ำอยู่หรอคะ
ใช่แล้ว
แล้วหมามารู้ได้ไงอ่ะ
ฮัลโหลเนี่ยจะให้น้ำเป๊ปซี่ถามอากงว่าเอาเป๊ปซี่กี่ขวด
อากงเอาเป๊ปซี่กี่ขวดคะ
อ่ะ อากงไปไหนแล้ว
อากงเอาเป๊ปซี่กี่ขวด
จะซื้อน้ำเลยตัวหมด
ซื้อไปทำอะไร
ซื้อมาให้พ่อนี่แหละ
พออากง นี่ค่ะย่าเอาซาลาเปามาให้นะ
สารปาให้ค่ะ
โอ้ย่าปะแป้งหอมเลย
เป๊ปซี่ด้วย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 
ซี่ด้วย เอากี่ขวดเอาเนี่ยเอากลับกี่ขวดลูก
สองขวด ก็จะเอาสามขวด
แล้วแต่ลูกเลย เอากี่ขวดก็ได้
เอา สามขวดค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง
โอเคได้
เอาสาม
อ่า ไปครีมให้หน่อยค่ะ ก็เอาของมาให้อากงกับย่าเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อเอ็ม
ก็ไม่ได้น้ำเปล่าเดี๋ยวไว้ไว้ถ้ามีน้ำเปล่ามาเติมที่แม็กอะไรแม็กร้านคาเฟ่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้านแมกการ์ดเหรอ
เออของแป๊บพีทีอ่ะครับน้ำถูกมากนะแพ็คละยี่สิบห้าบาทเองถ้าเราซื้อ
อ่า โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกริ่งให้ช่อง ช่องอะไร
เฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ